ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
อ้าวมาแล้วมาแล้ว ดวงรายสัปดาห์สัปดาห์หน้านะครับจันทร์ที่6มิถุนายน ไปจนถึงอาทิตย์ที่12มิถุนายน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับเดี๋ยววันที่7มิถุนาดาวพุธก็ย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์ ดาวราหูดาวมฤตยู ก็ยังคงทับลัคนาราศีเมษอยู่ นะส่วนดาวเจ้าตัวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศกับดาวพฤหัส สรุปให้ฟังอย่างนี้สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่นะครับภาระหน้าที่ในเรื่องของงานจะเยอะจะแยะ แล้วก็เป็นอะไรที่ตัวของคุณเองนั้นจะต้องมีภาระ มากพอสมควรทีเดียวในเรื่องของการงานนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับดาวอาทิตย์ที่ไปอยู่กับดาวพุธในเรือนการเงิน มันก็เหมือนกับชาวเมษเปิดประตูบ้านไปแล้วก็เจอดาวอาทิตย์กับดาวพุธตรงนี้ เป็นสัปดาห์ที่เราจะต้องปรับตัวในเรื่องของงาน ทั้งในเรื่องของคำพูด การเจรจาการแสดงออกนะครับต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ให้มาก นะครับ แล้วก็แต่งานก็จะมีความสำเร็จดีผมไล่ให้ฟังทีละวันเลยวันจันทร์ดีมากนะวันจันทร์การเงินของชาวเมษจะดี หรือจะมีข่าวดีมีอะไรดีๆในเรื่องการเงินอังคารระวังอุบัติเหตุหรือการเจ็บเนื้อเจ็บตัว นะแล้วก็อย่าไปทะเลาะกับใครอย่าเสียไปมีปากเสียงกับใครนะจ๊ะในวันอังคารและวันพุธ2วัน มินเมกับเรื่องการมีปากเสียงหรือความขัดแย้งหรือความขุ่นเคืองในใจของคุณต้องพยายามเก็บอารมณ์ให้มาก วันพฤหัสจะเป็นวันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีรายจ่ายจุกจิก หรือมีเรื่องให้หงุดหงิดในเรื่องการเงินในวันศุกร์นะ พอมาวันเสาร์นะครับจะเป็นวันที่คุณแฮปปี้ในเรื่องของความรักรู้สึกมีความสุข รู้สึกเหมือนกับเรามีความอิ่มเอมในเรื่องความรักหรือการที่เราเองนั้น มีความพึงพอใจใครสักคนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งมีความพึงพอใจเราแล้วสัมพันธภาพมันกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะพอมาวันอาทิตย์ก็สบายๆชิวๆวันอาทิตย์ชาวเมษระวังข้าวของแตกหักสูญหายนิดหนึ่งนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการงานสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการปรับตัวนะชาวเมษต้องพยายาม ใช้คำพูดหรือการแสดงออกที่ดีๆนะครับซินแสหมิงขอย้ำแล้วก็พยายามอย่าไปมีความขัดแย้งกับใครใดๆนะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราเองขุ่นเคืองใจเองนั่นแหละนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแต่ภาพรวมๆแล้วดาวเสาร์ลอยกลางฟ้าดวงงานยังดีอยู่ ส่วนเรื่องความรักก็ดาวศุกร์มาทับลัคนาดาวศุกร์ก็มาจากเดือนคู่ครองด้วยจากเดือนการเงินด้วยผมว่าชาวเมษช่วงนี้คุณรู้สึกดีกับใครใครรู้สึกดีกับคุณโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ในระยะยาวๆมีสูงมากๆนะครับ เพราะการดูดวงหรือการดูโหราศาสตร์และ astrology นั้นนอกจากดาวแล้วก็ยังจะต้องดูว่า องศาของดาวนั้นๆมันสัมพันธ์ ในทางที่ดี หรือไม่อย่างไรกับองศาของลัคนานะครับอย่างเช่นลัคนาเมษเนี่ยดาวศุกร์เข้ามาสัมพันธ์ในองศาที่ดี ฉะนั้นความรักในช่วงจังหวะตรงนี้หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความรักเนี่ยถือว่า จะนำพาสิ่งที่ดีมาให้กับคุณด้วยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีนะ สวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล